CHEVROLET CAPTIVA นะครับเป็นรถต้องบอกว่า เป็นรถเขาเรียกอะไรเบญจภาคีของร้านแล้วก็สภาพต้องบอกว่าท้าประกวดดีกว่าว่า1ใน10เนี่ยก็สู้ได้นะครับระดับสภาพของรถคันนี้นะปียางมันจะบอกแบบนี้นะครับยังหนานุ่มหนานุ่มนะเคยกินไหมหนานุ่มเนี่ยทั้ง4เส้นนะครับยี่ห้อเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ภาษีนะครับเป็น ปีหน้าแล้วนะครับพฤศจิกายน 2565 ต่อมานะครับใช้ได้ยาวๆอีกปีหนึ่งเลย ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขับเคลื่อน2ล้อ นะ วันนี้ก็จะพามาชมรถเข้าใหม่1คันนะครับเป็น CHEVROLET CAPTIVA นะครับเป็นรถต้องบอกว่า เป็นรถเขาเรียกอะไรเบญจภาคีของร้านแล้วกันนะมีตลอดนะครับต้องมีของต้องมีนะครับของที่ร้านติดไว้นะครับก็ตอนนี้นะครับรถต้องบอกสภาพดีๆหายากแล้วนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้เป็น Captiva รหัสเราเรียกกันว่า 400 นะครับ CCAT แล้วก็ 100 นะครับรหัสของเขาเราเวลาที่เราเรียกซื้ออะไรต่างๆก็จะใช้รหัสว่า 400 นะครับถ้าใหม่กว่านี้เราก็เรียกว่า 440 ก็คือ CCAT 140 นั่นเองนะครับเวลาที่เผื่ออันนี้ท่านต้องรู้นะครับหรือประดับไว้ก็ได้นะครับว่า เวลาที่เราสั่งอะไรบางทีร้านอะไรถามรหัสตัวไหนรุ่นแรกรุ่น2ก็บอกเขาว่า 400 นะครับตัวนี้ก็เป็นรหัส 400 กันนะครับอ่ะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถยนต์ CHEVROLET CAPTIVA นะครับเครื่องยนต์ดีเซลครับขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็สภาพต้องบอกว่าท้าประกวดดีกว่าว่า1ใน10เนี่ยก็สู้ได้นะครับระดับสภาพของรถคันนี้นะครับคันนี้เป็นรถสีบรอนเงินนะครับสภาพโดยรวมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับสี ของตัวรถเองโดยรอบเนี่ยต้องบอกว่าเรียบร้อยนะครับพาชม รอบคันไปนะครับว่าสภาพสีของรถเป็นอย่างไร ยางนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า เจ้าของนะ เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วถ้าใครจะได้คันนี้ไปนะยางปี 2021 นี่ปียางอยู่นี่นะ ปียางใครดูไม่เป็นก็ขออนุญาตนะครับสำหรับท่านที่ดูเป็นแล้วก็ขอข้อมูลให้เท่ากับคนที่เขาดูยังดูไม่เป็น มันจะมีเลข4ตัวประมาณนี้นะครับ04 21เนี่ย04เนี่ยก็คือเป็นสัปดาห์ที่ผลิตของยางสัปดาห์ที่4ของปี21นะครับมันจะบอกปียางมันจะบอกแบบนี้นะครับยังหนานุ่มหนานุ่มนะเคยกินไหมหนานุ่มเนี่ยทั้ง4เส้นนะครับยี่ห้อเดียวกันนะครับเป็นขอบ17นะครับเป็นล้อ standard สเปค standard นะครับ225 65 R17 เอ๊ะเห็นรุ่นนี้จริงๆมันเปลี่ยนได้นะมันอัปเกรด facelift เป็นรุ่น C140 ได้นะครับโฉมหน้าเห็นในขับก็มีทำกันนะครับถ้าท่านต้องการจะอัปเกรดก็ลองติดต่อในขับดูนะครับมีนะครับอ่ะ สำหรับคันนี้นะครับใครที่กำลังจะสนใจคันนี้อยู่หรือหารุ่นนี้อยู่หรือสนใจคันนี้เป็นพิเศษเลยนะครับผมพาดูให้ดูว่า รถนะครับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้ภาษีนะครับเป็น ปีหน้าแล้วนะครับพฤศจิกายน 2565 เพิ่งต่อมานะครับใช้ได้ยาวๆอีกปีหนึ่งเลยกระจกนะครับกระจกมองข้างรุ่นนี้ สภาพยังสวยใช้คำว่ายังสวยบางคันมันไปโดนสะกิดโดนแตกน้ำเข้าเป็นลาเป็นคราบดำก็เปลี่ยนได้สำหรับท่านรถหรือท่านผู้ชมที่ใช้อยู่หรือกำลังจะไปซื้อดูเปรียบเทียบอยู่มีคันเป็นสีดำทำไมกระจกมองข้างมันมีน้ำเข้า มันก็เปลี่ยนได้อะไรเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวน้องมันยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล จุดที่มันจะต้องบอกกันก็คือนิดนึง เสาพลาสติกตัวนี้นะครับเปลี่ยนได้นะครับหลักร้อยนะมันกรอบตามสภาพของมันนะครับคันนี้มีประมาณนี้ รถนะครับที่บางทีเราไม่ได้อธิบายเรื่องของ body กันเท่าไหร่นักก็เพราะว่าเราทางร้านเรานะครับเราคัดรถมาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ชนหนัก พลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมพวกนี้เราไม่ได้เอามานะครับแล้วก็ถ้าท่านออกซื้อรถไปแล้วเราพบเจอเนี่ยก็นำมาคืนได้เลยนะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะครับที่ท่านซื้อไปนะครับ ก็นี่ให้ดูนะครับอุปกรณ์คันนี้ครบนะครับที่ขันยางอะไหล่ต่างๆนะครับแม่แรงอยู่ครบคันนี้นะ สภาพอาจจะ มีคราบขี้ฝุ่นบ้างเพราะรถยังไม่ได้ทำผมเอามารีวิวให้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันที่รีวิวนะครับมันจะไปซะก่อน เบาะนั่งหลังประมาณนี้ นะครับสเปคประมาณนี้ นะก็พับเก็บได้สบายนะครับสำหรับท่านใดที่หารถ7ที่นั่งอยู่ผมว่าคันนี้แนะนำเลยเรียกอะไรราคา ต้อนรับปีใหม่เลยนะเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับคันนี้จุดที่เราเห็นด้วยได้ด้วยสายตาก็คือมันมีจุด กาบเสาประตูนะครับมันมีรอยร้าวนิดนึงแล้วก็มันจะมีนิดนึงนะครับฝาพลาสติกข้างหลังมันอ้านิดนึง แต่มันมีอะไรเปลี่ยนนะครับแต่เรา ก็บอกท่านผู้ชมก่อนมันประมาณนี้นะน็อตนี่ฝาท้ายนะครับต่างๆนะครับ คราบมันก็ยังเป็นอยู่แบบนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้นะครับ เบาะแถวที่2นะเวลาที่เราไปขับขี่เนี่ยจะขึ้นยังไงเนี่ยให้ดูตรงนี้ ตัวโยกตัวยกให้โยกอย่างนี้ บางทีไปดูรถเขาแล้วเราไม่มีความรู้ใช่ไหมเราไปดูรถเราก็ สงสัยว่ามันจะพับมันจะขึ้นยังไงบางทีก็ไปยกตัวนี้นะมันจะขึ้นไม่ได้ มันจะได้แค่พับแบบนี้นะครับถ้าท่านจะเข้าไปข้างในนะแล้วก็ยกตัวนี้ นี่กดลงแบบนี้นะครับ มันก็จะยกขึ้น แล้วก็เข้าไปข้างหลังได้ นะเอาลงก็มันก็พับทั้งสองข้างแบบนี้นะครับโยกตัวแก้นยาวๆ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับสังเกตได้ไหมเมื่อกี้ว่ามันเกะกะนี่มันมีที่เก็บนะถ้าใครไม่รู้นี่ พลาสติกตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเก็บสาย safety belt เดี๋ยวผมเก็บให้ดู เบาะนะครับผมว่าอยู่ในสภาพที่ ใช้งานได้นะไม่ได้ขาดนะครับแต่ถามว่ามันมีผ่านการแล้ว10 ปีนะครับมันก็จะอาจจะมีถลอกบ้าง นิดหน่อยตามสภาพนี้สำหรับท่านผู้ชมที่รับได้นะครับก็ลองแวะมาชมดูนะครับคันนี้ กุญแจนะครับ มีให้ครบนะครับคู่มือการใช้งานต่างๆมีให้ค่อนข้างครบนะครับสำหรับคันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ นะครับรถก็ให้ดูนะสภาพห้องเครื่อง แบบนี้ นะครับก็คือมันอยู่ในสภาพที่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเราให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับว่าสภาพรถที่เราเอามาเนี่ยแล้วเราก็มาถ่ายเลยนะให้ท่านเห็นเนื้อแท้ๆของเขาเนี่ย ก็จะสภาพนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับผมก็ ห้องเครื่องยนต์นะครับมาดูพร้อมกันกับผมนะครับว่ามันมีคราบน้ำมันย้อยต่างๆไหมนะครับไม่มี คันนี้รู้สึกว่าลูกค้าเพิ่ง service มาให้ด้วยคือมันจะมีในส่วนของ น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วนะครับน้ำมันเครื่องถ่ายแล้วนะครับเดี๋ยวขอบิลใบเสร็จจากพนักงานนะครับพนักงานขายดูอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่ท่านจะรับรถนะครับ service คันนี้มาน่าจะประมาณ 12,000 ถ่ายน้ำมันเครื่องลูกค้าเก่า service ให้หมดเรียบร้อยนะครับครบ พร้อมใช้งานได้เลยโหราคานี้ service ให้แล้วด้วยนะครับ 12,000 น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วกรองดีเซลต่างๆเปลี่ยนให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็จะประมาณนี้สำหรับท่านใดที่หารถรุ่นนี้อยู่ก็คันนี้ก็สเปคอย่างที่รีวิวไว้ นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพับกระจกมองข้างให้ดูว่า มันใช้ได้ไหมเพราะส่วนใหญ่บางคันมันหัก พับได้นะครับ พับได้ปกติ test ให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตนะครับพาไปทดลองขับกันนะครับว่ารถราคาระดับ 200,000 กว่าบาทของเราเนี่ยปี 2010 เนี่ยว่าการขับขี่ที่เราคัดรถมาให้ลูกค้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสิ่งแรกเลยนะครับ ที่จะดูรถนะครับปีประมาณนี้อยู่นะครับ Captiva ผมคันนี้เลขไมล์ที่ผมได้มาหน้าจอตอนนี้มัน 87,000 นะครับ เราไม่การันตีว่ามันแท้หรือไม่แท้จะบอกท่านผู้ชมมาดูองค์ประกอบอื่นประกอบตัวอย่างเช่นนี่ พวงมาลัยเนี่ยท่านมันเป็นรุ่นนี้มันจะไม่ใช่เป็นหนังนะ ถ้าลองดูนะครับว่าสภาพของมันปกติถ้ารถวิ่งเยอะๆเนี่ยมันก็จะสึกหมดแล้ว พวกเนี้ยนะครับสีบอลพวกเนี้ยมันก็จะไปหมดแล้ว นะครับแต่คันนี้ก็อยู่ในสภาพที่ถือว่าสวยนี่รถ11 ปีนะครับ พวงมาลัยยังเป็นสภาพแบบนี้อยู่เลย นะเพราะฉะนั้นมันก็ดูองค์ประกอบอื่นประกอบนะครับเลขไมล์นะแต่โดยส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ปกติของรถไมล์ประมาณนี้สภาพมันก็ถือมันล้ออยู่มันได้อยู่นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราผมพาไปลองขับขี่ดู ว่ามันจะขับขี่เป็นยังไงบ้างสำหรับรถปี 2010 นี่ก็ปี 2021 20 กว่าปีละ สำหรับท่านใดนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังจะดูรถรุ่นนี้ก็คือเป็น Captiva 2.0 ก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็ขับเคลื่อน2ล้อเป็นรุ่น LSX ถ้าท่านขึ้นมาในรถปุ๊บนะครับท่านกำลังคันนี้มันเป็น7ที่นั่งนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับราคานี่ผมบอกไว้เลยว่า ถูก ต้องบอกว่าสภาพราคานี่มันต่ำกว่าคุณภาพของรถกับสภาพอย่างเงี้ยจริงๆมันขายประมาณ 250,000 260,000 ขายได้สบายเลยนะครับแต่อันนี้ก็ เราก็มันจะปีใหม่แล้วนะครับเราก็เอามาเราก็ไม่ได้เราก็คิดว่าราคาเนี้ยโอเคมันเอาแบบ ให้สำหรับคนที่อยากได้รถดีๆไปใช้นะครับอ่ะสิ่งแรกที่ขึ้นมาเลยก็คือหนึ่งที่เราต้องเช็คกันเลยคือสาย shift เกียร์ นะครับว่ามันยืดไหมคำว่ายืดไหมนั่นหมายความว่าเวลามันมีน้ำหนักตึงมือในการที่จะเข้าไหมนะครับสำหรับรถยนต์ Captiva นะครับผมพูดในเรื่องของ Captiva โดยรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเดลใดก็ตาม เวลาที่เราเหยียบเบรกปุ๊บแล้วเราก็บีบปุ่มนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมา มันมีน้ำหนักตึงมือตึกตึกตึกเนี่ยถือว่ามันไม่ยืด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันยืดคือมัน แตะนิดนึงมันก็ไป อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบูชมันยืดเปลี่ยนได้นะครับมันหลักร้อยนะครับเขาเรียกว่าเปลี่ยนแต่บูชสาย shift เกียร์เวลาที่บอกช่างซ่อมหรือไปอู่เฉพาะทางซ่อมท่านก็จะต้องไปบอกเขาว่า เปลี่ยนบูชหรือเช็คบูชสาย shift เกียร์หน่อยมันยืด นะครับบอกแบบนี้นะครับอาการเบื้องต้นของประมาณตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ที่พบเจออยู่บ่อยๆนะครับ วิทยุ เป็นวิทยุที่ไม่ใช่ standard นะครับลูกค้าไปติดตั้งมันเพิ่ม นะก็ จอผมว่ามันกำลังเริ่มม่วงๆแล้วล่ะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับถ้าใคร จะเปลี่ยนเป็นจอ Android รุ่นใหม่ที่เป็นจอเลยก็ใส่ได้เลยนะครับรุ่นนี้ไปหาเปลี่ยนได้เลยเดี๋ยวนี้จอก็ไม่กี่ตังค์ไม่ถึงหมื่น ใส่ได้เลยแล้วก็ถ้าให้ดีใส่พร้อมกล้องไปเลยได้ก็ได้นะครับมันสามารถติดตั้งเพิ่มไปได้ นะสำหรับท่านใดที่ จะเปลี่ยนวิทยุอยู่แล้วเพราะว่าผมว่าในส่วนตัวนะครับคอมเมนต์ไว้ว่า จอมองไม่ค่อยเห็นแล้วอ่ะมันม่วงๆแต่มันก็เห็นนะถ้ามองดีๆเพราะมันสะท้อนมันมองไม่ค่อยเห็น มันก็ปิดเปิด นี่ขึ้นโชว์ก็เชฟโรเลตให้ด้วย ลองเปิดดู มันก็ได้อยู่นะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสจอได้เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปเปลี่ยนอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต พาไปทดลองขับนะครับอ่ะเราไปกัน สิ่งแรกเลยที่ขึ้นมาสตาร์ทครับรถรุ่นนี้มันจะมีแอร์2ตอนแอร์ตอนหน้าก็คือแถวนี้และแอร์ตอนหลังก็คือแถวเบาะที่3นะครับ เวลาที่ท่านขึ้นมาเปิดแอร์แบบนี้ ข้างหลังมันจะมีตัวปรับสวิตช์ control แบบนี้แต่ท่านต้องมาเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ AC เรียเนี่ย AC เนี่ย กดไปตึกไฟมันขึ้นสีเขียวแบบนี้ข้างหลังก็จะอุณหภูมิจะไปถึงจะทำงานได้ถ้าไม่เปิดปุ่มนี้นะครับข้างหลังสวิตช์แอร์ข้างหลังก็จะไม่ทำงานนะครับ เวลาที่เราขึ้นมานะครับเราสตาร์ทรถอยู่เนี่ย เราก็เอามือจับที่พวงมาลัยอยู่ นะครับเราเช็คอะไรเราเช็คเพื่อว่ายางแท่นเครื่องแท่นเกียร์มันทรุดไหมนะครับถ้ามันทรุดก็เปลี่ยนไม่ต้องมีซีเรียสถ้ามันทรุดนะครับแต่ถ้ามันไม่ทรุดก็ถือความเป็นความโชคดีของเราที่เจ้าของเก่าดูแลมาดีนะครับแต่สำหรับคันนี้อยู่ในขั้นตอนที่ว่า ปกตินะครับเพราะว่ารถมันนิ่งมันไม่ได้สะท้านถ้าปกติสะท้านยางแท่นเครื่องมันทรุดมันไปโดนกับตัวถังมันก็จะสะท้านทั้งคันโยกหน่อยแต่คันนี้ปกตินี่ก็เรียกว่าเช็คยางแท่นเครื่อง ลองเช็คยางแท่นเกียร์นะครับก็คือสั้นเข้าเกียร์ D อย่าเบรกด้วยนะครับอย่าเบรกค้างไว้ด้วยนะเข้าเกียร์ D เนี่ยพอรถมันโหลดเสร็จก็มาจับ ว่ามันสภาพมันสะท้านหูอื้อไหมนะครับก็เราเช็คยางแท่นเกียร์นะครับประมาณนี้อ่ะ สำหรับการขับขี่เครื่องยนต์ดีเซลอย่างที่รู้กันอยู่นะครับอัตราเร่งเนี่ย ท่านสบายใจได้นะครับเพราะเป็นรถที่ขับเคลื่อนดีมากนะครับอัตราเร่งดีนะครับดูช่วงล่างดูอัตราเร่งของรถคันนี้นะครับพาไปลองดู ไฟเลี้ยวนะครับ มันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ นะสำหรับใครที่ได้ใช้นะครับ สำหรับเวลาที่จะเปิดไฟใหญ่หน้าตอนที่ขับขี่ยามค่ำคืนก็ใช้บิดตัวนี้ นะครับถ้ามันเป็นรุ่นท็อป LT LTZ ขึ้นไปมันจะเป็นออโต้แต่คันนี้มันเป็น LSX ขับ2ล้อมันจะไม่ออโต้เปิดไฟนี้ก็ฟรี แล้วก็ไฟใหญ่หน้าบิดตรงนี้ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่นี่นะครับ ด้านนี้ซ้ายมือ หน้าจอนะครับก็ยังบางคันรุ่นนี้มันก็จะแบบ มองไม่เห็นตัวเลขแล้วนะครับแต่คันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับถามมันซ่อมได้ไหมอุปกรณ์พวกนี้ซ่อมได้หมดนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ หน้าจอมันซีดเขาก็ไปเปลี่ยนเขาเรียกอะไรแผ่นข้างในมันแผ่นหน้าจอมันข้างในอ่ะก็ไม่กี่ตังค์ถูกบอกเลยนะครับว่าเจ้าของเดิมก่อนที่เราจะไปได้รถคันนี้มายางสภาพค่อนข้างดีนะครับและมันใหม่ เวลาที่ใครได้รถคันนี้ไปในราคา 200,000 เท่าไหร่คันนี้229 229,000 บาทเนี่ย ยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเครื่องก็เป็นดีเซลนะครับ7ที่นั่งขับเคลื่อน2ล้อ นะครับสภาพนะครับผม สำหรับนะครับท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้อยู่นะครับทะเบียนนี่336เนี่ยนะครับก็ติดต่อทีมงานเข้ามาได้นะครับผมหรือคอมเมนต์ในใต้โพสต์นี้ก็ได้นะครับ สำหรับช่องทาง YouTube นะครับที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับหรือในเพจก็ตามนะครับบางทีเราไม่ได้ใส่ราคาไว้ให้รายละเอียดไว้ให้แต่เราจะใส่เบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือสามารถเข้าไปดูในเพจร้านก็ได้นะครับ32 Auto Car นะครับฝากไว้ด้วยนะครับก็จะมีรถ7ที่นั่งสไตล์ประมาณนี้นะครับราคาไม่แพงสภาพคัดมาให้ทุกคันนะครับรถคันไหนคือรถมันมีเยอะให้ซื้อเยอะนะครับแต่ ทางร้านก็ซื้อรถได้ไม่ได้ทุกคันก็ต้องเป็นต้องคัดมาเพราะเราก็จะคัดให้กับคุณลูกค้าท่านผู้ชมนี้ อีกทีหนึ่งนะครับเราใช้ประสบการณ์ที่เรามีอยู่ในการคัดสินค้ามาให้ท่านก็จะได้ไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่เสียเวลาไม่ต้องมานั่ง ผิดถูกว่ามันใช่หรือไม่ใช่กับรถประมาณสเปคประมาณที่ไม่คุ้นตลาดที่ไม่ใช่แบรนด์ตลาดแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมีรถให้ท่านถ้าท่านหาอยู่นะมีในร้านมีให้เลือกหลายคันนะครับลองติดต่อสอบถามทีมงานดู นะครับอาจจะรีวิวได้ไม่ครบทุกคันเพราะว่าสภาวะอากาศช่วงนี้ฝนก็กำลังจะตกปลายฝนแล้วด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ